เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพืชชนิดหนึ่ง ที่หลายคนอาจจะเห็นจนชินตา มองว่าเป็นแค่ต้นไม้ทำรั้วบ้านธรรมดาธรรมดา แต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังความธรรมดานั้นน่ะมันซ่อนความลับทางยาที่แบบน่าทึ่งสุดๆ เอาไว้เลย พืชที่ว่านี้ก็คือมะนาวเทศครับ เคยลองจินตนาการตามดูไหมครับว่าถ้าหากยาที่ส่งคุณค่า เป็นเหมือนกับร้านขายยาขนาดย่อมๆที่สามารถช่วยชีวิตได้ มันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย แต่กลับซ่อนตัวอยู่เงียบๆในรั้วสวนที่บ้านเรามาตลอด มันจะเป็นยังไงนะ และนี่ก็คือหน้าตาของพระเอกของเราในวันนี้ครับ มะนาวเทศ หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์เท่ๆของเขาก็คือ Triphasia trifolia แค่ได้ยินว่ามันอยู่ในวงเดียวกับส้มกับมะนาว ก็พอจะเดาได้แล้วใช่ไหมครับว่า มันต้องมีอะไรดีๆซ่อนอยู่แน่ๆ จุดเด่นที่สังเกตง่ายๆเลยก็คือใบของมันเนี่ยแหละครับ ที่จะเป็นแฉกสามใบ กับผลเล็กๆ สีแดงสดใสแบบนี้เลย คือถ้าพูดถึงมะนาวเทศนะฮะ ภาพที่คนส่วนใหญ่นึกออกก็คงจะเป็น อ๋อ ต้นไม้มีหนามๆที่เขาเอาไว้ทำรั้วบ้านกันขโมยนั่นไง ใช่เลยครับ บทบาทหลักของมันในยุคนี้ก็คือ การเป็นรั้วที่แข็งแรงทนทาน เป็นเหมือนฉากหลังที่เราเห็นจนชินตาแล้วก็มองข้ามไป แต่เบื้องหลังความธรรมดานั่นแหละครับ มีเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ ทีนี้แหละครับเราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสำรวจบทบาทลับๆของมันกัน ในฐานะคลังยาของคนสมัยก่อน ที่ถูกใช้งานมานานนับร้อยร้อยปี แล้วก็ไม่ใช่แค่ในบ้านเรานะครับ แต่เป็นการใช้งานที่แบบข้ามทวีปกันเลยทีเดียว โอ้โห พอมาดูตรงนี้นะครับ จะเห็นเลยว่ามันน่าทึ่งมากๆ คือในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราเนี่ย มะนาวเทศถูกใช้เป็นยาแก้ไอ แก้เจ็บคอ รักษาโรคผิวหนังทั่วๆไป แต่พอข้ามไปอีกซีกโลกที่ป่าแอมะซอนในเปรู เขากลับใช้พืชชนิดเดียวกันเป๊ะๆนี่แหละครับ ในการรักษาโรคที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคตับ เบาหวาน หรือแม้แต่โลหิตจาง สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ พืชชนิดเดียว แต่สรรพคุณหลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วต้องบอกว่านี่ไม่ใช่การใช้แบบมั่วๆ หรือเดาสุ่มเอานะครับ ภูมิปัญญาของคนโบราณเหล่านี้เนี่ยเขามีความซับซ้อนแล้วก็แม่นยำมากๆเลย คือเขารู้เลยว่าจะต้องใช้ส่วนไหนของต้น แล้วต้องเตรียมยังไง เพื่อให้ออกฤทธิ์รักษาอาการที่ต่างกันไป ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขามีความเข้าใจเรื่องเคมีกับยาที่ลึกซึ้งมากๆเลยแหละครับ อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาดูวิธีทำยาแก้ไอแบบโบราณกันหน่อย จะเห็นเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่เอาผลไม้ไปต้มต้มเคี่ยวเคี่ยวจบ แต่มันมีขั้นตอนที่เฉพาะเจาะจงมาก เริ่มตั้งแต่ปอกเปลือก แล้วเอาไปแช่ในน้ำปูนใส ซึ่งเป็นน้ำที่มีฤทธิ์เป็นด่าง เพื่อไปทำปฏิกิริยาเคมีบางอย่าง ลดรสฝาด ก่อนจะเอาไปเคี่ยวเป็นยา คือทุกขั้นตอนมีความหมายทางวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่หมดเลย แต่มันมีเคล็ดลับสำคัญอยู่อย่างหนึ่งครับ ที่ตำรับยาไทยย้ำนักย้ำหนาเลยก็คือ ต้องเอาเมล็ดออกเสมอทำไมล่ะทำไมถึงต้องเอาเมล็ดออก นี่แหละครับ คือปริศนาสำคัญที่จะนำเราไปสู่การไขความลับทางวิทยาศาสตร์ของพืชชนิดนี้กัน ทีนี้จากภูมิปัญญาโบราณที่เล่าต่อๆกันมา เราวาร์ปมาที่ยุคปัจจุบันกันเลยครับ ที่ซึ่งวิทยาศาสตร์มีเครื่องมือที่ทันสมัย เข้ามาช่วยพิสูจน์แล้วก็ไขปริศนาเหล่านี้ ด้วยข้อมูลที่มันจับต้องได้จริง ๆ ก็มีงานวิจัยของไทยนี่แหละครับที่เขาสงสัยเหมือนกัน เขาก็เลยลองเอาผลมะนาวเทศเนี่ยมาสกัดด้วยเอทานอลเพื่อดึงเอาสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ทางยาออกมาให้หมด แล้วก็เอามาวิเคราะห์ดูเลยครับว่าข้างในมันมีอะไรดีซ่อนอยู่ แล้วมันตรงกับที่คนโบราณเขาว่าไว้จริงหรือเปล่า คำถามแรกที่นักวิจัยอยากรู้เลยก็คือไอ้เจ้าผลมะนาวเทศเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของสุขภาพที่ดี จริงหรือเปล่า แล้วผลที่ออกมาก็คือตัวเลขนี้เลยครับ ยี่สิบแปดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นค่าที่ได้จากการทดสอบความสามารถในการต่อต้านอนุมูลอิสระโดยตรง ถามว่าเยอะไหม ก็อาจจะไม่ได้สูงปรี๊ดเมื่อเทียบกับสารสกัดจากพืชชนิดอื่น แต่ตัวเลขนี้มันคือการยืนยันแบบชัดๆเลยครับว่า เออ มันมีคุณสมบัตินี้อยู่จริง ๆ นะ สรุปง่ายๆเลยก็คือคำตอบคือ ใช่เลยครับ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ confirm แล้วว่าในผลมะนาวเทศเนี่ยอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟีโนลิก และฟลาโวนอยด์จริง ๆ ซึ่งก็ตรงเป๊ะกับสรรพคุณที่คนโบราณเขาใช้กันมาเลย อ่ะ นอกจากเรื่องสุขภาพแล้ว มาดูเรื่องความสวยความงามที่หลายคนอาจจะอยากรู้กันบ้าง ในเมื่อมันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง แล้วมันจะช่วยเรื่องผิวพรรณทำให้จุดด่างดำจางลงได้หรือเปล่า และตัวเลขที่ออกมาจากการทดสอบความสามารถในการยับยั้งเอนไซม์ที่สร้างเม็ดสีผิว กลับเป็นแบบนี้ครับ แค่ หนึ่งจุดหกห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง โอ้โห ซึ่งถือว่าเป็นค่าที่น้อยมากๆครับ พูดง่ายๆก็คือ เรื่องทำให้จุดด่างดำจางลงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางของมันเท่าไหร่ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะ ที่แสดงให้เห็นว่า วิทยาศาสตร์ไม่ได้มีหน้าที่แค่มายืนยันความเชื่อเก่าๆ แต่ยังช่วยคัดกรองแล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำกับเราด้วย โอเค เรากลับมาที่ปริศนาที่ค้างไว้กันดีกว่าครับทำไมทำไมต้องเอาเมล็ดออกคำตอบของเรื่องทั้งหมดนี้ มันซ่อนอยู่ในองค์ประกอบทางเคมีของต้นมะนาวเทศนี่เองครับ คืออย่างนี้นะครับ พืชชนิดนี้เนี่ยแต่ละส่วนของมันเหมือนมีหน้าที่ของมันเองเลย ในเนื้อผลจะมีสารกลุ่มที่เรียกว่าคูมาริน ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยบรรเทาอาการไอเจ็บคอ แต่พอมาดูที่เมล็ดข้างใน กลับมีสารอีกกลุ่มที่ชื่อว่าลิโมนอยด์ที่มีรสขมปี๋เลย แล้วก็มีฤทธิ์เป็นยาฆ่าแมลง ส่วนที่ใบก็จะมีสารพวกแทนนินกับสเตียรอยด์ที่เก่งเรื่องการฆ่าเชื้อโรค เหมาะจะใช้ทาแผลที่ผิวหนัง เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ คือการเอาเมล็ดออกเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องรสชาติขมๆเลย แต่มันคือสุดยอดของภูมิปัญญาเลยนะ มันคือกระบวนการสกัดยาที่แม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ เป็นการคัดแยกเอาสารลิโมนอยด์ที่ไม่ต้องการออกไป แล้วเหลือไว้แค่สารคูมารินในเนื้อผลที่เป็นยาแก้ไอจริง ๆ นี่มันคือความรู้ทางเคมีเชิงปฏิบัติ ที่สืบทอดกันมานับร้อยปีเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องของมะนาวเทศยังไม่จบแค่นั้นครับ พอพอวิทยาศาสตร์เข้ามาเจาะลึกเนี่ย โอ้โห เรากลับเจอศักยภาพใหม่ๆ ที่มันไปได้ไกลกว่านั้นอีกเยอะเลย ลองดูนี่สิครับ งานวิจัยใหม่ๆ เจอว่าสารประกอบในมะนาวเทศเนี่ยมีฤทธิ์ต่อสู้กับเซลล์มะเร็งลำไส้ได้ แล้วก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาการดื้อยาเคมีบำบัดด้วย นอกจากนั้นยังพบสารที่ช่วยปกป้องเซลล์สมอง ซึ่งอาจจะนำไปสู่การพัฒนายารักษาโรคอัลไซเมอร์ได้ในอนาคต และที่สำคัญมากๆเลยก็คือฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียของมันครับ กลไกการฆ่าเชื้อของมันเนี่ยสุดยอดมาก มันไม่ได้โจมตีแค่ทางเดียวครับ แต่มันเป็นการโจมตีหลายทางพร้อมกัน เหมือนส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปสองทีมเลย ทีมแรกใช้สารสเตียรอยด์เข้าไปเจาะทำลายผนังเซลล์ของแบคทีเรีย ส่วนอีกทีมก็ใช้สารแทนนินเข้าไปหยุดการทำงานของเอนไซม์ข้างในทำให้เชื้อแบคทีเรียรับมือไม่ไหว ซึ่งนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้กับปัญหาเชื้อดื้อยาในอนาคตเลยก็ได้ จากแค่รั้วบ้านที่เราอาจจะเดินผ่านทุกวัน กลายมาเป็นคลังยาที่อาจจะเปลี่ยนอนาคตทางการแพทย์ได้ เรื่องราวของมะนาวเทศนี่มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะ แล้วรอบๆตัวเราเนี่ยมันยังมีความลับสุดยอดอะไรอีกบ้าง ที่ซ่อนอยู่ตรงหน้าเรา แค่เรายังไม่เคยสังเกตเห็นมันเท่านั้นเอง